ลุง ที่นั่งแม่งก็มีตั้งเยอะแยะทำไมต้องมานั่งตรงนี้วะ
ร้านนี้เป็นของเองหรือไงนู่นน่ะเองไปนั่งตรงนู้น
ไม่ ผมจะนั่งตรงเนี้ย
ก็ดีข้าเขาจะนั่งตรงนี้เหมือนกัน
โหลุง ลุงปรุงเค็มขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นโรคไตตาย
เรื่องของข้า
โอ้ ลุง ปรุงน้ำตาลหมดเลยแล้วผมจะปรุงไงอะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวข้าแบ่งให้ อ่ะ
เฮ้ย ลุง มึงทำหาอะไรวะสกปรกชิบหาย
สกปรกอะไรข้ายังไม่ได้กินสักหน่อย